ศาลพิพากษาให้โฆษณาคำพิพากษาผ่านทางเว็บได้หรือไม่ ตามปอมาตรา สามร้อยสามสิบสอง อนุ สอง เป็นบทกฎหมายที่ให้อำนาจศาลใช้ดุลพินิจสั่งให้โฆษณาคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์ได้เองตามความเหมาะสมแก่พฤติการแห่งคดี ไม่ว่าโจทก์จะมีคำขอหรือไม่ และคำว่า หนังสือพิมพ์ ย่อมปริวัติไปตามยุคสมัยมิได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะหนังสือพิมพ์ที่พิมพ์ขึ้นโดยใช้กระดาษ แต่ยังมีความหมายรวมถึงข้อมูลข่าวสารเป็นตัวหนังสือที่ประชาชนทั่วไปสามารถอ่านเข้าใจได้ ซึ่งเผยแพร่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ด้วย คดีนี้จำเลยกระทำผิดด้วยการเผยแพร่ภาพเคลื่อนไหวและข้อความเสียงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube และ Facebook ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่จำเลยเผยแพร่ได้เป็นจำนวนมาก และอาจมีการเผยแพร่ซ้ำหรือเผยแพร่ต่อไปอีกอย่างกว้างขวาง การเยียวยาความเสียหายแก่โจทก์ตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย จึงต้องให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทที่ศาลพิพากษาลงโทษจำเลย เพื่อทำให้ชื่อเสียงของโจทก์กลับคืนดี ด้วยการเผยแพร่คำพิพากษาโดยย่อ ผ่านทางเว็บไซต์ข่าวออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งด้วย จึงเห็นสมควรให้จำเลยโฆษณาคำพิพากษาโดยย่อ ในหนังสือพิมพ์ที่แพร่หลาย สองฉบับ เป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน กับให้จำเลยโฆษณาคำพิพากษาโดยย่อ ผ่านทางเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ที่แพร่หลายอีกสองเว็บไซต์ด้วย โดยให้จำเลยเป็นผู้ชำระค่าโฆษณา
ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ